สวัสดีครับผมวันนี้นะครับผาคำChannel นะฮะจะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปเที่ยวตลาดสันป่าข่อยจังหวัดเชียงใหม่นะครับผม นั่นนี่เลยครับโอ้โห ไปรษณีย์หายากแล้วครับ ช่วงนี้ นานๆเจอนะครับ แต่ละจังหวัดแต่ละที่ นี่เลยครับมาร้านนี้เลยโอ้โหเครื่องจักสาน สนใจมาก เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์ดูนะครับว่าการผลิต นั้น
เก่งมากทำเอง
ทำ ยังไงนะครับ สวัสดีครับ ทำอะไรเอ่ย
สวัสดีค่ะกำลังประกอบ ผลิตภัณฑ์กระเป๋าสาน
กระเป๋าสานนะครับผม
ค่ะเป็นงานสานจากเส้นสานพลาสติกค่ะ
โอ้โห ทำทุกอย่างนี่ทำเองหมดเลยเหรอฮะ
เกือบหมดค่ะ
โอ้
เป็นผลิตภัณฑ์ของกลุ่มแม่บ้านค่ายกาวิละค่ะกรมทหารราบที่ 7
ครับผมโอ้สวยมากครับ
มีหลายสีหลายลาย
ขออนุญาตสอบถามหน่อยครับ
ได้ค่ะ
เจ้าของร้านชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อพิมพ์ค่ะพี่มนนิชาชื่อเล่นชื่อพิมพ์ค่ะ
อ๋อทำมา กี่ปีแล้วครับ
อ๋อย้ายมาอยู่เชียงใหม่นี่ประมาณ5 ปีแล้วค่ะเข้าปีที่ 5ตอนแรกอยู่พะเยาค่ะ
มาจากไหนครับ พะเยานะฮะ
แล้วก็ค่ะย้ายมาที่เป็นกลุ่มแม่บ้านของ กรมทหารราบที่ 7ค่ายกาวิละค่ะ
ครับผม เป็นไงบ้างครับช่วงนี้ขายดีไหมครับ
ช่วงนี้หน้าร้านก็ได้เรื่อยๆค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นออเดอร์ของ แม่ค้าที่เขาเอาไปขายต่อ ส่วนใหญ่เราจะเน้นขายส่งที่นี่ขายส่งค่ะ
อ๋อ ขายส่งด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะ
ถ้า ลูกค้าหรือท่านผู้ชมท่านใด
ค่ะสามารถ
อยากได้ไปขายมั่งเนี่ยสามารถติดต่อได้
ติดต่อได้ค่ะ
ทางช่องทางไหนครับ
มีเพจกระเป๋าสานพี่มนนิชาเชียงใหม่แล้วก็ ช่องทาง TikTok ก็พี่มนนิชาช็อปหรือไม่ก็ มาที่ตลาดสันป่าข่อยนะคะร้านตั้งอยู่ที่หน้าตลาดสันป่าข่อยหน้าค่ายกาวิละค่ะ
ชื่อร้าน
ชื่อเป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์กรมทหารราบที่ 7กลุ่มผลิตภัณฑ์เครื่องสานจากเส้นสานพลาสติกค่ะ
ครับผม
ค่ะเอาเบอร์โทรไหมคะเบอร์โทรหรือ
ครับ
ID Line นะคะ 0812614598 ค่ะ สามารถสั่งออเดอร์ได้สั่งสีได้สั่งลายได้นะคะมีหลายสีหลายลายนะคะ เป็นการ mix สี อันนี้เป็นเส้นเล็ก มีเส้นเล็กเส้นใหญ่
ครับผม
ค่ะเส้นใหญ่ก็จะประมาณนี้ อันนี้คือผลิตภัณฑ์จากเส้นใหญ่
อ๋อ ครับ
แล้วก็เป็นพวกงานเสริมเหล็ก อันนี้เป็นงานเพื่อนะคะ
ครับ
อันนี้เป็นงานเสริมเหล็ก มีเยอะค่ะผลิตภัณฑ์ที่ร้านเรามีเยอะ
อ๋อ
จะมีทั้งงานเสริมเหล็กและงานไม่เสริมเหล็ก
ครับผม
ค่ะ รับออเดอร์จัดพร้อมจัดส่งทั่วประเทศ
โอ้โห
มีทั้งราคาปลีกและราคาส่งค่ะ
ครับ หากท่านผู้ชมท่านใดนี่ได้ผ่านมาแถวสันป่าข่อยนะครับ ค่ายกาวิละตรงข้าม
ค่ะตลาด
ก็มาแวะได้นะครับผมร้านตั้งอยู่นี่เลยนะครับตรงข้ามตลาดนะครับสันป่าข่อยนะครับ ขออภัยครับ ครับ งานฝีมือล้วนๆครับ แต่ละอย่างนะครับตะกร้าโอ้โห
ราคาหลักสิบ เริ่มต้นที่25 บาท ราคาเริ่มต้น25 35 40 60 120แล้วแต่
วันหนึ่งนี่ทำประมาณได้ประมาณสักกี่ใบครับ
ถ้าเป็น ไซส์นี้นะคะ ถ้าเป็นไซส์นี้ทำได้ประมาณวันละ8ใบ จะเป็นขนาด 7x7 นิ้วนะคะราคาหน้าร้าน60
ครับ
บาท แล้วแต่ขนาด ถ้าขนาดใหญ่เราก็ทำได้วันละประมาณ
ครับ
4-5 ใบ ถ้าขนาดเล็กก็ทำได้ประมาณ 7-8 ใบ
ครับผม
ถ้าเป็นเส้นใหญ่ งานเราจะมีเส้นสานเล็กใหญ่ แล้วก็เส้นสานจัมโบ้ถ้าเป็นเส้นสานขนาดเล็กอันนี้มันจะใช้เวลานานหน่อย อย่างใบนี้นะคะ ใช้เวลาประมาณ สองใบได้1วันได้2ใบ ถ้าเป็นเส้นเล็ก
ครับ
เป็นงานสานเส้นเล็ก มันจะไม่เหมือนเส้นใหญ่ อันนี้เป็นเส้นเล็ก
ครับผม
อันนี้ก็เส้นเล็กค่ะ
อือฮึ
อันนี้จะทำยากนิดนึงใช้เวลา เพราะว่าอันนี้จะเป็นลายเลขหนึ่งในตัว
ครับ
แล้วก็อันนี้สวยมาก อันนี้ขายดี อันนี้เป็นลายดอกจิก
อือฮึ
เป็นเส้นเล็ก ถ้าเส้นใหญ่จะไม่สามารถทำลายนี้ได้
ครับ
อันนี้เส้นเล็ก อันนี้ราคาเริ่มต้นราคาปลีกอยู่ที่250 บาท
โทษครับ
ค่ะ
วัสดุใช้อะไรทำครับ
เป็นงานเส้นสานจากพลาสติกค่ะ เส้นสานพลาสติก
อ๋อ
อันนี้เป็นเส้นเล็กนะ6 มิลนะคะ
ครับ
ส่วนอันนี้จะเป็นเส้น12 มิล 12 มิล อันนี้เป็น6 มิล
ครับ
แต่ว่างานเส้นเล็กจะขายดีมาก
ครับผม ครับยังไงผาคำ Channel ขอฝากร้านด้วยนะครับ สวัสดีครับ
มาแวะนะ
เดี๋ยวยังไงขอ ไปถ่ายทำที่ตลาดแป๊บหนึ่ง ไม่รู้ว่าจะทันถ่ายทำไหมฝนก็จะตกครับ พอดีทางค่ายก็ โทรมาละโทรตามแล้วเนี่ยอุ้ยอุ้ยโอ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 ้ยให้ไวให้ไวให้ไว เอาเป็นว่าเดี๋ยวทางผาคำ Channel นะครับขอรวบรวบ ทำเวลานิดนึงครับ คงไม่ได้สัมภาษณ์แม่ค้าเขาแล้วนะ ต้องขออภัยในความไม่สะดวกนะครับขออนุญาตนะครับผม ครับ gift shop ครับโซนนี้นะฮะ มีเยอะแยะมากมายนะครับของทุกอย่าง ตลาดสดนะครับผม ช่วงเช้าๆนะครับคนจะเยอะนะครับช่วงสายๆนี่ก็ อาจจะเบาบางหน่อยครับ น้ำลำไยครับโอ้โหน่าทานมากเลยครับ สะอาดหูสะอาดตานะครับผม นะครับมาอุดหนุนได้นะครับผมอยู่ที่ ตลาดสันป่าข่อยนะครับผมสันป่าข่อยนะครับ ถ้าใครมาเยี่ยมชมลูกหลานที่ทางค่ายหรือได้มาแวะเที่ยวแถวแถว ตลาดสันป่าข่อยนะครับอย่าลืมนะครับมาอุดหนุนนะฮะร้านค้าแต่ละร้านนะครับ ยังคง รอท่านผู้ชมนะครับมาอุดหนุนนะครับผม เหนียวหมูทอดกระเทียมว้าวน่าทานมากนะครับขนมนะครับ ขนมขบเคี้ยว นี่ก็โซนผักของชำนะฮะ เยอะแยะมากมายนะครับผมเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมเข้าไปเนี่ยครับ ข้าวเหนียวหมูปิ้งโอ้โห แคบหมูนะครับของฝากเยอะแยะมากมายนะครับผมข้าวสวยร้อนๆนะครับ โซนผักนะครับ ร้านข้าวแกงนะครับเยอะแยะนะครับหลายร้านมาก หลายเจ้านะครับ ขนมเบื้องคุณยายนะครับคุณยวนนะครับโอ้โหน่าทานนะครับ ขนมถ้วยใบเตยโอ้หลายอย่างนะครับ ครับท่านใดผ่านมามาแวะ นะครับ แม่ค้าพ่อค้าใจดีนะครับตลาดสันป่าข่อย ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับแต่ละท่าน หากใครช้ำในนะครับก็มาทานน้ำนะครับใบบัวบกได้นะครับนี่มีน้ำลำไยมีน้ำสมุนไพรเยอะแยะนะครับ ร้านข้าวแกงเจ้านี้โอ้โหเยอะแยะมากมายนะครับน่าทานโอ้โหน่าทานมากครับกับข้าวโอ้โหนะครับแกงส้ม โอ้ผัดนะครับหลายอย่างมากครับของทอด รอบเลยรอบทิศเลยนะฮะโอ้โห น่าทานจริงๆนะครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิมเจ้าประจำนะครับผม เจ๊ก็ใจดีมากครับ เสียดายเวลานะครับจำกัดผาคำ Channel ก็เลยอดสัมภาษณ์ท่านเลยครับ ญาติทางค่ายโทรตามแล้วนะครับฝนก็จะตกนะฮะ ต้องรีบแล้วครับ ยังไง ผาคำ Channel ขออภัยด้วยนะครับผม ครับต้องรีบแล้วนะครับผม ขอรวบถ่ายรวบแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง ผาคำ Channel ขอให้ท่านถูกรางวัลที่หนึ่งกันทุกคนนะครับ สาธุ